เสิร์ฟความหวานไม่พัก โต้ง-พลอยเพิ่มความหวานกลางสวนน้ำ บอกได้คำเดียว หวานฉ่ำมาก
เรียกได้ว่าเสิร์ฟความหวานกันไม่หยุดเลยทีเดียวสำหรับคู่รักคู่ใหม่แห่งวงการบันเทิง ที่เพิ่งจะเปิดตัวได้ไม่นานสำหรับคู่ของนักร้องแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพีกับสาวพลอยเฌอมาลย์ที่บอกได้เลยว่าตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยก็เสิร์ฟความหวานให้กับแฟนๆได้ติดตามชมกันไม่พักเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีโมเมนต์หวานๆที่สาวพลอยนั้นกำลังทาครีมกันแดดให้กับหนุ่มโต้งที่พอแฟนๆได้เห็นโมเมนต์ดังกล่าวแล้วก็ถึงกับเขินตัวม้วนเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ออกมาตอกย้ำความหวานกันอีก ที่เรียกได้ว่าหวานจนมดขึ้นกันเลยทีเดียว โดยทางสาวพลอยได้โพสต์ภาพพร้อมคลิปขณะที่ควงคู่กับหนุ่มโต้งไปเล่นน้ำที่สวนน้ำในจังหวัดภูเก็ต โดยโพสต์ดังกล่าวสาวพลอยได้ระบุข้อความว่ามีเด็กพามาเล่นน้ำ ซึ่งทางหนุ่มโต้งเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าว้าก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 าอยากไปเล่นอีกครับ
เรียกได้ว่าหลายๆคนนี่ถึงกับเขินตัวม้วนกันเลยทีเดียวสำหรับคู่ของโต้งกับพลอยนะฮะ เรียกว่าทั้งคู่เนี่ยออกมาเสิร์ฟความหวานให้กับแฟนๆได้รับชมกันไม่พักเลยทีเดียว